จ้า สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิปเลขน้อยอย่างเดียวเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาขอองค์ปู่ธนามูล องค์ย่านาคีเนาะจ้า มื้อนี้ขอให้โชคโชคมั่นหมานแหน่เด้อปู่ เมื่อวานก็ฟันธงให้ห้าศูนย์มันก็เข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้โชคให้หมานเด้อปู่ องค์ปู่ธนามูล องค์ย่านาคี มื้อนี้ก็ได้เอาน้ำดอกน้ำแดงผลหมากหลากไม้มาถวาย ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อปู่จ้า ขอให้ลูกหลานเพิ่นถืกเพิ่นจั่งสิได้โอนร่วมทำบุญนำย่า ร่วมสร้างวัดทางนั้นทางนี้ <coughs> ย่าก็สิเข้าปริวาสอยู่วัดทางบ้านย่านั่นแหละว่าสิไปถ่ายทำ ถ้าผู้ใดมีความศรัทธาที่อยากมาร่วมซื้อน้ำปานะถวายพระหนึ่งร้อยรูป ตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่สามสิบจังสิได้ออกปริวาส เพราะว่าเขามาปฏิบัติธรรมอยู่ในแห่งวัดบ้านย่า ย่าก็สิได้ไปถ่ายคลิปทางวัดให้เบิ่ง แล้วก็ผู้ใดมีความศรัทธาก็ขออนุโมทนาสาธุไปนำกัน ได้ซื้อน้ำปานะถวายพระอาหารโภชนานังที่พระมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด แล้วก็จะได้ซื้อข้าวสารอาหารแห้งถวายพระคุณเจ้าจ้ะ เอาเดี๋ยวย่ากะจักหน่อยเดี๋ยวย่าสิได้ซุ่มเบิ่งเลขน้อยมื้อนี้เนาะค่ะ จ้า เดี๋ยวย่าก็สิได้เอาเลขน้อยให้เบิ่งมื้อนี้จ้ะ ขอให้โชคให้หมาน มื้อแลงนี้ย่าก็สิได้ไปสวดอันพุทธาภิเษกอยู่ที่วัดจ้ะ เพราะว่าเก้ามื้อเก้าคืนพู้นล่ะ เพราะว่าเฮ็ดเพื่อสิจบ เพราะว่ามันเป็นปฏิบัติธรรมนำค่ะ ถ้าผู้ใดมีความศรัทธาอนุโมทนาน้ำปานะคนละสิบบาทยี่สิบบาทก็สาธุเด้อจ้าเด้อ สาธุไปนำกัน เพราะว่าพระก็ประมาณสองร้อยรูปค่ะ มันสิเกินสองร้อย สองร้อยก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าภาคนี้ก็ว่าง ว่างงานหลายหม้อง ที่นี่มาก็มาโฮมกันจ้า เอาเดี๋ยวย่าก็สิให้เบิ่งเลขน้อยมื้อนี้จ้า เลขน้อยมื้อนี้ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อจ้า เมื่อวานก็น่าฟันธงให้ห้า ห้าศูนย์ก็น่าจะเข้าอยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอให้ ท่านนายก แล้วก็ลูกอยู่กรุงเทพพ่ออยู่กรุงเทพให้ถูกเด้อมื้อนี้เด้อพอได้ร่วมปัจจัยมาซื้อน้ำปานะถวาย พระอยู่ปฏิบัติธรรมมาปฏิมามาวิเวกอยู่วัดป่าค่ะ มื้อแลงนี่ก็สิได้ไปสวดอันอยู่วัดจ้ะ เอาผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อจ้าถ้าเขียนบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้ ก็ขอให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคน ให้ซื้อตัวใดก็ให้ออก ซื้อตัวใดก็ให้เข้า ซื้อน้อยใดก็ให้เฮงเฮงปังปังจ้า เอาสาธุสาธุจ้า